marumura on Tour วันนี้เสนอตอน ยินดีที่ได้รู้จัก Donabe Donabe สาขาเนี้ยอยู่ RCA นะจ๊ะ ร้านเนี้ยบอกเลยครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่น ทั้งรสชาติของอาหารแล้วก็บรรยากาศของร้าน คุณโบเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่า ร้านเนี้ยทุกอย่างจัดเต็ม เริ่มกันตั้งแต่สูตรความอร่อยจากโยโกฮาม่าวัตถุดิบก็คุณภาพ เอาเป็นว่าขนาดหม้อมีด โอ้ยอีกสารพัดเนี่ย ก็ไปช่วยกันแบกมาจากญี่ปุ่น เพื่อให้ได้รสชาติของอาหารตามแบบฉบับญี่ปุ่น เป๊ะ เริ่มอร่อยอย่างแรกกับเซต lunch ข้าวหน้าหมูชาชูเนี่ย มาพร้อมชาเขียวและผลไม้ ราคาไม่แพง อิ่มอร่อยได้ในช่วงเร่งรีบเหมาะสำหรับคนทำงานนะจ๊ะ วันนี้คุณโบลงมือทำ Sukiyaki สูตรเด็ดของทางร้านให้ได้อร่อยเลิศกับ Donabe น้ำซุปเนี่ยเข้มข้น เนื้อนุ่มเข้ากันเข้ากัน หอมหอม โอ้ยกลิ่นปิ้งย่างมาแนะนำตัวให้ได้รู้จัก ชิมแล้วบอกเลยไม่ผิดหวังจริงๆ นั่นถึงเวลา Shabu Shabu ก็จัดกันไปชุดใหญ่นะคะ พบความอร่อยที่หลากหลายได้ที่ Donabe ทั้ง Yakiniku Sukiyaki Shabu Shabu โอ้โห อิ่มอร่อยในบรรยากาศชิลๆที่ RCA แวะมารู้จักกับเพื่อนคนนี้ที่จะอยู่เคียงข้างยามคุณหิวได้ทุกวัน ดีใจที่ได้รู้จักกันนะจ๊ะ Donabe ติดตามความเคลื่อนไหวของความอร่อยได้กับ marumura on Tour และอีกหลากหลายเรื่องราวญี่ปุ่นเพียบที่ www.marumura.com